สำบายดีพี่น้องหมดสุขคนเนาะ รอบออก พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ ข้าวแล้วพี่น้องงัวกินข้าว แล้วก็สิมารีวิวไอ้ โซลาร์เซลล์เด้อพี่น้อง ติดตั้งบ่ทันแล้วแต่ว่าการทดลองพี่น้อง มาเบิ่งนำกันมานี่ พาพี่น้องมาเบิ่งสุดใหญ่ก็บ่ใหญ่ปานใดถือว่ากลางๆ เอามาเบิ่ง น้ำแตกทางเสียงน้ำ ทางเสียงน้ำออกเลย ออกท่อสี่สิบ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เลขมันอันปีนเนาะนี่นี่นี่ มันท่อสี่สิบนี่ นี่เนาะ ตัวนี้ออกท่อสี่สิบนี่ จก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  ทำงานมือหนึ่งก็ เจ็ดโมงครึ่งก็ออกแล้วตัวตัวนี้เนาะแพงตัวตัวสามแพงนี่ เดี๋ยว เรียกว่าเจ็ดโมงครึ่งหาสี่ สี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเนาะกับสิประมาณเก้าชั่วโมงครึ่ง มือหนึ่งเนาะ นี่ กำลังใกล้สิเต็มแล้ว ที่เมื่อก่อนเนี่ยขาดน้ำแล้วมันแพงรุ่นน้อยมันบ่นะก็ เลยมาจัดส่วนใหญ่เอาไปเบิ่งพี่น้อง ยังติดตั้งบ่ทันแล้วซ้ำนี่ยังมีตัว กันฟ้าผ่าได้นี่ อ่า ยังบ่ทันได้ใส่เนาะกันฟ้าผ่าเนี่ย สายดินเนาะคือเป็นเป็นเป็นสายดิน ไปเบิ่งการติดตั้งพี่น้อง เฮ็ดเผาเนี่ยมันบ่มีเวลาเฮ็ดมีแต่ไปช่องบล็อกแล้วก็ช่องหินทรายเนาะพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งกัน นี่ สาย สายดินยังบ่ได้ อันนี้ตู้กล่องควบคุม ในเวลาทำงานเนาะ กล่องควบคุมเนี่ยตัวนี้ ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ มันก็สิมีสายดินตัวสีแดงๆนะก็ต่อลงสายดินเนาะตัวนั้นก็ไป กันเอา ถือว่าตัวนี้ละแม่นบ่ได้มอดเนาะแต่ว่าเราเปิดถือว่ามันทำงานเองของมัน บ่จำเป็นสิมามอดเองเนาะตัวนี้ถือว่า นอกจากว่าเราบ่ใช้งานจังมอดเนาะคือว่าเราเปิดใช้หน้านี่ก็ถือว่า บ่ได้มาวนมันฮอดเวลาทำงานของมันเองมัน ดีตึงแล้วเนาะนี่มาเบิ่งการการต่อเนาะ ก็คือไอ้ สายแดงนี่สิบวกเนาะแล้วก็มีสายดำนี่สิเป็นลบ แล้วมีแผงสามแผงเนาะประกบกันนี่เนาะ คือส่วนนี้ก็ ตัวนี้บวกเลยมาต่อใส่ส่วนลบแผ่นนี้เนาะ บัดนี้ส่วนลบแผ่นนี้มาต่อใส่ส่วนบวกแผ่นนั้นเนาะ แล้วก็ส่วนสุดแล้วก็เป็นเส้นลบนี่ก็ต่อเข้ามาพี่ อ่า ต่อเข้ามาหมอเนาะแล้วก็ลงหาไดเนาะ แล้วส่วนบวกก็ ข้างนี้ก็มาต่อใส่ส่วนนี้เนาะ มาเบิ่งแผ่นมันเนาะสามแผ่น ติดตั้งยังบ่เป็นเด้อยัง ชั่วคราวเนาะยังบ่ทันพังใส่ไม้วิกธรรมดา เนี่ยตัวนี้เป็นสามแผ่น ตัวนี้สามแผ่นสามร้อยแปดสิบวัตต์ เนาะ ไฟแห้ง ถือว่าโอเคเนาะตัวนี้ถือว่าผ่านนะเฮ็ดนาแซงได้เนาะ พี่น้องมีป่าเลยได้ กองแรกจะเอาป่าขึ้นมาใส่ตัวนี้แล้ว <coughs> มีปลานิลแหละเอาปลานิลลงไว้แล้วน้ำมันกำลังเริ่มลายแล้วเลย อันนี้เปิดได้สองมื้อเด้ แต่ว่าให้นี่ประมาณอยู่มันก็เด้อ มันน่าจะสามมื้อเต็มเนาะแต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็หยุดแล้วก็เอาให้ใหม่มื้ออื่นนี่ก็ได้ เนาะถือว่า ทำการผลิตได้สบายเนาะคุ้มค่าตัวนี้ ราคาอยู่หลักสามเด้อตัวนี้พี่น้อง แล้วรวมทั้งค่าติดตอกติดตั้งก็สิเพิ่มขึ้นไปเนาะทอบอกทอแป๊บเฮาเสริมไป อาจะมาเบิ่งแห้งวัดมันเนาะแห้งดันมัน เด้ๆๆมาเบิ่งกันพี่น้องตัวแพงมันนี่ อ่านี่เด้สามร้อยแปดสิบวัตต์เนาะนี่เด้ ให้พี่น้องได้เบิ่งคักเนาะ ยี่ห้อนี่ซันเทคเนาะพี่น้อง ตัวนี้ ถือว่าครบอ่าลักยังลักไม้ยังไม่เวกอยู่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหางเล็กเนาะถือว่ายัง ตู้ยังกับสายดินยังบ่ทันใช้เนาะมันสิมีตัวนี้กันผ้าผ้าเนาะ กล่องควบคุม ถือว่าโอเคตัวนี้ ตัวนี้เฮาทั้งถือว่าในจุด กลางเนาะเฮาสิปิ้นไปทางใดก็ได้เนาะสิปิ้นมาหาหน้าให้นี่เนาะ แล้วก็แล้วก็สิโปมลงไว้ในอ่องเนาะถ้ามันน้ำหลายแล้ว แล้วก็ส่วนนี้ก็สิไปให้ตัวนั้นเนาะเขาเนาะ คือว่าการเฮ็ดของเฮานี่ก็สิ จุดนี้เนาะปิ้นใส่ขอต่อเนาะปิ้นไปทางใดก็ได้นะแต่ว่า น้ำนี่ถือว่าโอเคเนาะ นี่อันนี้จะเป็นกล้องไอ้ กล้องไดเนาะมากับไดนี่พร้อมด้วยสาย อุปกรณ์การทำงานเนาะ คือว่าใครที่อยากเข้าก็ติดต่อมาได้เนาะทาง ระเบอร์โทรก็ เก้าเจ็ดสามหกเก้าสี่ห้าเก้าเนาะเบอร์ลาวเขาเนาะแต่ว่าบ่มีปัญหาเนาะติดตั้งแล้วก็ แต่ว่าของแรกบ่ได้ไปติดตั้งเองก็สิมีทีมงานไปติดตั้งให้ก็ได้เนาะใน นับแต่ท่าแขกสวรรค์สารวันเนาะมันมีช่าง ที่ว่าเดินซ้ายได้เนาะในทีมงานที่เฮา แต่ว่าถ้าใครจะเห็นหน้าแซงกับตัวนี้เลยชุดใหญ่เนาะหลักสามขึ้นไปพี่น้อง ตามระยะใกล้ระยะไกล อ่ะคลิปนี้ก็สิได้จบไปเท่านี้พี่น้อง ฝากติดตามช่องกองแร่นี่นะพี่น้องให้กับทีมงาน ขอขอบอกขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชม มารอบส่งบล็อกแล้ว ศาลา บ้านนาบอ วันนี้ก็มีทั้งหินชาย อ่าหินทรายเพิ่นเอาราคาเต็มวันนี้เอาราคาสามพันห้าเนาะ มีทั้งหินทั้งทรายเนาะควบกัน ลงที่บ้านนาบอเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต บล็อกแปดร้อยก็สิมีอันเนาะเรือนเพิ่นตัวนี้เป็นเรือนเก่าของเพิ่นเนาะนี่เป็นเรือนเขาเจ้าอ้อมข้างเสียงสิดังเขาเจ้าสงสัยเขาเจ้าสีข้าวเนาะอ่าตัวนี้ละแม่นเจ้าของเพิ่นอยู่โคราชเนาะโคราชบ้านเฮาเพิ่นโทรสั่งมาทางเฟซเนาะตอนนี้เนาะลูกหลานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องมีไอ้มื้อนี้มีส่งบล็อกอยู่แปดร้อยแล้วก็หินทรายคู่หนึ่งเนาะในนั้นก็สิมาเอาเสื้อให้เพิ่นก็ยังบ่เห็นเจ้าของเพิ่นมาอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งซานของบ้านเพิ่นตัวนี้บ้านน้ำบ่อพี่น้องหลักบ้านนะตัวนี้ศาลาเนาะศาลาเก่าๆแต่อายุคือสิหลายปีเลยเนาะอันนี้ก็สิเป็นหลักบ้านหลักบ้านเขาเจ้านะคือบ้านหนึ่งสิมีหลักบ้านเนาะเวลาเอาบุญสูตรบ้านตอนตอนเดือนหกเนาะเขาสิเฮ็ดบุญสูตรบ้านเนาะปัดเป่าไล่ผีไล่สางปัดเป่าสิ่งบ่ดีแล้วก็สิเฮ็ดบุญหลักบ้านสูตรบ้านเนาะอันนี้ก็สิเป็นหลักบ้านเฮือนเพิ่นก็อยู่แคมป์เนาะคือว่านี่ก็เป็นไม้เก่าไม้รุ่นเก่าเป็นเฮือนไม้อยู่บ้านก็ยังเดิมๆเนาะอืมเจ้าของเพิ่นมาเดี๋ยวสิเอาเสื้อให้เพิ่นลงบล็อกก็สิแล้วยังบ่เห็นเจ้าของมาพี่น้องอ่าลูกชายเพิ่นอันลูกเขยเพิ่นช่างมาแต่กรุงเทพเนาะเออทางทางมาทางโคราชยังบ่เห็นหน้าเจ้าของ <laughs> โอนเงินมาให้เนาะบ่เป็นหยังเด้อผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็โทรแชตมาหาทางเฟซได้เนาะสั่งเครื่องมาทางออนไลน์ไปเลยเนาะที่เราทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยมาอยู่ไสก็ได้เนาะมาหาทีมงานแต่เฮาก็ถือว่ารับโอเคอ่ะไปเบิ่งท่าถ้าเจ้าของเพิ่นมาก่อนจักหน่อยหนึงเนาะพี่น้อง
อ่าลายงาม
ฮะ
เท่ว่ะ
ฮะ
ลายงาม
เท่ว่ะนี่ๆเบิ่งเอาเสื้อให้เพิ่นก่อนนะพี่น้องเจ้าของเพิ่นมาเลยลองลองไขเบิ่งเด้อสีหยังสีงามบ่อ๋อลองเบิ่งดูแกะเบิ่งดูมันสีได้งามถ่ายรูปให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องทางกรุงเทพเพิ่นสั่งมา
โอ้
<coughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งแกะดูดงแกะเบิ่งดูสีสีเบิ่งสีฟ้านี่เป็นตางามไหม
สีฟ้าเนาะ
สีฟ้าเนาะอันนี้สิเอามาให้เพิ่นพี่น้องสั่งมาแต่ทางกรุงเทพถ่าย
ลูกสาว
ลูกสาวถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อนจักหน่อยว่าโอนเงินมาบ่เห็นเครื่องว่าซั่นเออ <laughs> นี่ได้เลยเด้อนี่เออนี่
เมียบ่าวนกเพิ่น
นี่ว่านกอืมโอเค
งามอยู่
ลูกหลานบ้านเฮาให้ใช้สีฟ้าโอเคเนาะสีสีดำเด้สีดำสีดำสีดำงามเด้แต่มื้อนั้นเขาใครเบิ่ง
สีดำ งามสีนี่งามสีดำนี่งาม
สีดำนะ โอเคอ่ะบ่แกะก็ได้ไปเพิ่นซะตัวนี้
อืม
อ่ะขอบอกขอบใจนำเจ้าของเพิ่นเนาะโอเคโอเคอ่ะพี่น้องมีทางใดก็อุดหนุนกันเนาะเออ
ใจเด้อ
มีอะไรจะโทรหาเด้อ
เออ
โอเคโอเคอ่ะขอบอกขอบใจหลายๆ